มีแต่ผู้ขาเคๆกัน แต่ว่าเว้าแล้วมัน เขามันเมื่อย ก็ไปตึกวันอยู่ผู้เดียวแล้วก็สิเป็นลมเลย
กินแหน่น้ำตาลนะ
หืม
น้ำตาล
น้ำตาล
ไม่กินน้ำตาล
เออก็กิน
อ้าวมีสองอัน
อันนั้นมันก็เฮ็ดสองอัน
เออ
นี่หมายตัว
<laughs> สองอันเฮ็ดหยัง
มันบ่มีซ่อม
<laughs> คือชอบสองอัน
เอาบ่มีซ่อมก็อันเดียวตัว
ก็บ่รู้แล้ว เราเฮ็ดจังซั่นเนาะ เราเฮ็ดซั่นก็เฮ็ดซั่น
ไม่ซ่อมก็อันเดียวตัว
อ๋อก็สองอันก็แบ่งกันตัวก็สองคนพอดีเนาะ
ใส่บ่
อันนี้ซ่อมก็มีอยู่หั่นบ่ได้เอามาใส่นะ
ไปซื้อมาจากไหนน้ำตาล
จ้ะ เจ้าซ่อนการยาวมันสดดีได้หน่อย ไม่ใช่เขากินเนาะ เขายังคอมเมนต์แม่ว่า
มา
ลิ้นยาวเป็นตาย้านเนาะ
นะ
ให้มันย้านคักๆโลด
อันอื่นน่ากลัวกว่านี้อีกเนาะ
แบบคุยเขาเลยบ่ย้าน
แลบลิ้นมาติ ทำไม บัตรเห็นเนี่ยบัตรเห็น
ผู้คอมเมนต์นั่นแหละเฮงคักนั่นลิ้นยาวเป็นตาย้านแลบลิ้นยาวเป็นตาย้านนะบักคุยเขาบ่ย้านลิ้นหนู
เออ อืม เออ
กว่ามัน
<laughs> แอปเนาะ
เขาไม่ได้
แอปอย่างดี
มีปาก เท่าไหร่กันเขาก็เพียงที่
เออ
จะทำให้ทรมานทำไม
ปากกว้างได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดี
ไม่ได้
อืมนี่นี่เออต้องแบบนี้นี่ ใช่แล้วถูกต้องแม่ทำถูก
ทำไมจะทำไม่ถูกอ่ะ
อีเนี่ยมันอากวางบ่มันเฮ็ดแขวมามัน
บัว
ค่อย
มันคอยแง่เข้าไปปากทองหูเข็มหน่อย
แต่มัน
ทุ่มคอมเมนต์คือกัน
บ่มันก็บ่
ปากทองหูเข็มแลบดินเขาบอกเอาไว้
อืมจะทำให้ทรมานทำไมก็กินให้อร่อยสินะ
ไม่ได้หวั่นไหวค่ะ ขอให้เรามีความสุขของเราก็บอกเลยว่าขอให้เรามีความสุข
อืม
ญาติหัวลิ้นแม่พะนาง
เออ
ลิ้นมันคือจะทอลิ้นหินนี่เนาะ รู้จักไหมหินน่ะ
ที่บินบินบินอ่ะเหรอ
เออกับลิ้นนั่นแหละ
น้อย
เออ
ลิ้นไหลนั่นแหละ
เออรู้จัก
ลิ้นหล่อนก็จะทอลิ้นหินนี่เนาะ
อืม
อะไรก็จะได้ขึ้นยู่ครับปาก
เออเออเออ
ไม่เอาหรอกค่ะทรมานค่ะ
มาแม่นดอกได้เห็นอันนั้นก็จะสวบเอาสวบเอาอยู่
เห็นหัวคุ้ยแล้วเลี้ยวเลี้ยว
เพราะชุดเครื่องปรุงถุงใหญ่มากเลย
เลิศ
เนี่ยชุดเครื่องปรุงดู
เลิศไม่ใช่หน่อยเฮ็ดเลิศ มันก็เลิศเนาะ
ใส่ให้มันถือแกเขา
ป๊าด
มันเลิศทุกอย่างอ่ะ
มันเกินถ้วยหนึ่งนะเนี่ย
เอาให้มันแพงไว้ก่อน
เอาเก่ง
ใส่มันเป็นสันตัว
มันโปดมันเกินไปเนี่ยดู
บานนี้
น้
บ่เกินเก่งเขามาปรุงนี่เขาเทใส่ถ้วยละครึ่งกิโล
ำส้มเขาไม่ใส่ขนาดนี้ดอกดูน้ำตาลพริกดูให้บักไหล
ใส่แม่มักสม
<laughs> แล้วดูพริกก็เยอะไปเนี่ยดูดิ
บ่เฮ็ดให้เขาเอาไปกินกับมะข้อ
สามถ้วยเลยนะนี่
เอาไปกินกับมะข้อเก่ง
อันนี้ถุงหนึ่งอ่ะปรุงได้สามถ้วยเลยนะจริง
คนเขาก็กินหวาน
หวานนิดหน่อยถ้าเราก็ปรุงหวานแล้วบ่แล้วเขาเทหวานเป็นน้ำเชื่อมเลยเนาะ
ๆเดี๋ยว
อันนี้บ่แซ่บหรอก
<laughs> อันนี้ซื้ออยู่หน้าธกสเอ้ยหน้าทเอ้ยหน้ากสิกรลองซื้อดู
บ่จังไหนก็แซ่บบ่แซ่บก็แม่ไม่ชอบกินน่ะอันเนี้ย
แยมพูดก็เหรอ
อืม
ไม่ชอบกิน
แหนมมันบ่ค่อยได้ขายคือขนมมันนั่นดอกแหนมอยู่หน้ากสิกร คนบ่ค่อยซื้อ
มากมากอ่ะ
ไม่มักหวานเนาะ
อือฮึอร่อย
ซื้อมาจากไหนขนมตาล
ฮะ
ซื้อมาจากไหน
เอาก็มาโอ้ก็มากินซื้อ ตลาดเช้ามื้อเช้านี้
อ๋อซื้อแต่เช้า
อร่อยนะจ๊ะ
ใช่ไหม
แม่มักเนาะ ก็บ่มักบ่กิน
อืม
เพลงบ่มักเพลงบ่มักดังไปเลยก็บ่ร้องค่ะ
กินแต่ของหวานหลายดอก
เอาฮอดเวลาบ่าย 2ก็ดังไฟแล้ว
อำเอิงหยังนะเก่งเนาะเฮากินหยังก็บอกเลยว่าเฮากินหยังเฮาหิวหยังเฮาก็กิน
อืม อืม กินไปเลย
มาหาย่านนั่นย่านนี่เขากินเขามีความสุขเนาะ
กินก็ต้องแลบลิ้นอยู่แล้ว
ก็บอกหลายเที่ยแล้ว แม่บอกทุกคนแม่พยายามบอกนะคะ
อืม
ว่าชีวิตของเราเอาให้มีความสุขก็บอกทุกคนแล้ว
ใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเนาะ
เจ้าน้อยก็ตายจากกันแล้วเจ้าน้อยก็ตายจากชีวิตเจ้าของแล้ว
อืม เนี่ยดู
ทำให้ชีวิตตัวเองน่ะดีที่สุดแต่ละวัน
อืม
เห็นไหมเรามีความสุขอะ
อืม ไม่ต้องไประมัดระวังระแวงอะไรใช่ไหม
บ้า บ่ระแวงค่ะ
อืม
ระแวงทำไม เราไม่มีความผิดอะไรอะเราทำในตัวของเราให้มันถูกต้องในตัวของเราต้องทำให้ถูกต้อง
อืม
แล้วถ้าเราทำไม่ได้เราจะไปสอนคนอื่น
อืม
อันนี้บ่แลบลิ้นจักเที่ยบ่คะ
อืม
จังมาบอกกับเฮาว่า
อืม
ลิ้นยาวเป็นตาย้านว่าซั่น
อืม
จักว่าสิย้านอิหยังก็ลิ้นคนเนาะ
เขาคิดว่าเป็นลิ้นแบบเหมือนผีเหมือนอะไรปะ
อืม